จังหวัดนครราชสีมาได้จัดการประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ที่หอประชุมเปรมติณสูลานนท์ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายวิจิตรกิจวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดงานการประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางสาวปุญญิสารคำนาคผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนรักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยนะครับว่าตามที่กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้จัดพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดให้ดำเนินการส่งมอบแบบลายผ้าพระราชทานให้กับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมทั่วประเทศได้นำไปสร้างสรรค์ผลงานสร้างอัตลักษณ์ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นและนำไปสู่การพัฒนาด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายของใช้ของประดับตกแต่งตามแนวพระราชดำตามแนวพระดำรินะครับ ผ้าไทยใส่ให้สนุกคือความสุขที่ได้เลือกใส่เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทยเพื่อให้รายได้กลับเข้าสู่ชุมชนและส่งเสริมกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากลเป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยทุกโอกาส และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยแต่ละประเภทนะครับให้เป็นที่รู้จักผ่านการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมตลอดทั้งเพื่อเชิดชูเกียรติแก่ผู้สืบทอดภูมิปัญญาผ้าไทยโดยได้จัดประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์และงานหัตถกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น โดยกรมการพัฒนาชุมชนกำหนดเป้าหมายให้จังหวัดนครราชสีมาส่งผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์เข้าร่วมการประกวดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อยสามสิบสี่ ผืนซึ่งผู้เข้าประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรมสามารถส่งใบสมัครเข้าประกวดผ้าและงานหัตถกรรมณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายนถึง ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งผลการดำเนินงานมีกลุ่มทอผ้าและงานหัตถกรรมในจังหวัดนครราชสีมาส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมประกวดจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม ผืน ยี่สิบเอ็ด ชิ้นงานรวม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ชิ้นงานครับ ทั้งนี้ผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์เป็นลายผ้าที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบขึ้น เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณที่เป็นบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทย ซึ่งทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายนั้นมีความร่วมสมัยเป็นสากล หากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติไทยต่อไปครับ